มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้าถึงข้อที่สามสิบสี่ความว่า วันรุ่งขึ้นจอห์นเห็นพระเยซูเจ้าเสด็จมาหาตนจึงกล่าวว่า นี่คือลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้นี้ คือผู้ที่ข้าพเจ้าเคยพูดถึงว่า บุรุษผู้หนึ่งมาภายหลังข้าพเจ้า แต่นำหน้าข้าพเจ้า เพราะอยู่มาก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพเจ้าถูกส่งมาให้ทำพิธีล้าง เพื่อทำให้พระองค์เป็นที่รู้จัก แก่อิสราเอล จอห์น ยังยืนยันอีกว่าข้าพเจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เหมือนนกพิราบ และทรงอยู่เหนือพระองค์ ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ผู้ที่ทรงส่งข้าพเจ้ามาใช้น้ำทำพิธีล้างตรัสแก่ข้าพเจ้าว่า เจ้าเห็นพระจิตเจ้า เสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้ใด ผู้นั้น คือผู้ที่ทำพิธีล้างเดชะพระจิตเจ้า ข้าพเจ้าเห็นและเป็นพยานยืนยันว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับวันนี้จอห์นผู้ทำพิธีล้าง ได้กล่าวว่า นี่คือลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้นี้คือผู้ที่ข้าพเจ้าเคยพูดถึงว่า บุรุษผู้หนึ่งมาภายหลังข้าพเจ้าแต่นำหน้าข้าพเจ้าเพราะอยู่มาก่อนข้าพเจ้า นี่คือลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก คุณผู้ฟังครับในสมัยก่อนแกะก็จะถูกฆ่าเพื่อถวายเป็นเครื่องบูชาในพระวิหารทุกเช้าเย็น อิสยาห์เคยทำนายว่าพระผู้ไถ่ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะถูกนำไปฆ่าเหมือนแกะเหล่านั้น หากต้องการลบล้างหนี้บาปของมนุษย์ก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลก คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าเองเป็นผู้จัดหาเครื่องถวายบูชานั้น ความบาปของโลกถูกลบล้างไปเมื่อพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนเป็นเครื่องบูชาอันสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้เองครับ บาปของเราจึงได้รับการอภัย ความบาปของโลกวันนี้ตามที่ยอห์นผู้ทำพิธีล้างได้กล่าว นี่คือลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก คำว่าบาปของโลก ผู้สันทัดกรณีได้ให้ความหมายไว้หมายถึงความบาปของทุกคนหรือความบาปของแต่ละคน ของมนุษยโลก พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ชำระล้างหนี้บาปของเราด้วยความตายของพระองค์ คุณผู้ฟังครับในชีวิตคริสตชนของเราสามารถรับการอภัยโทษบาปได้ โดยการสารภาพบาปโดยการคืนดีกับพระเจ้า และขอให้พระองค์อภัยโทษบาปแก่เรา บุรุษผู้หนึ่งมาภายหลังข้าพเจ้า แต่นำหน้าข้าพเจ้าเพราะอยู่มาก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพเจ้าถูกส่งมาให้ทำพิธีล้างเพื่อทำให้พระองค์เป็นที่รู้จักแก่อิสราเอลคุณผู้ฟังครับยอห์นผู้ทำพิธีล้าง เป็นนักเทศนักเทศที่คนรู้จักและคนจำนวนมากติดตามเขาแต่วันนี้เขาก็ยินดี ยินดีให้พระเยซูรับเกียรตินี้ นี่คือความถ่อมใจซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้คำเทศสอนข่าวดีบทพระวรสารหรือกิจการใดๆตามที่เราทำเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้านั้นยิ่งใหญ่คุณผู้ฟังครับเมื่อเราเต็มใจทำ สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำและให้พระเยซูเจ้าได้รับเกียรติในงานนั้นๆพระเจ้าพระองค์จะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ผ่านตัวของเรา ข้าพเจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เหมือนนกพิราบและทรงอยู่เหนือพระองค์ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ผู้ที่ทรงส่งข้าพเจ้ามาใช้น้ำทำพิธีล้างตรัสแก่ข้าพเจ้าว่า เจ้า เห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้ใดผู้นั้น คือผู้ที่ทำพิธีล้างเดชะพระจิตเจ้า เมื่อพระเยซูเจ้ารับพิธีล้างจอห์นผู้ให้พิธีล้างก็ประกาศว่าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่ เวลานี้พระเจ้าประทานหมายสำคัญ หมายสำคัญแสดงให้จอห์นเห็นว่า พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นผู้ที่พระเจ้า ทรงส่งมาอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ จอห์นและพระเยซูเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นจอห์นจึงรู้ว่าพระเยซูคือใคร แต่เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้ารับพิธีล้าง จอห์นก็รู้ว่าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์เจ้ารับพิธีล้างและบันทึกไว้ จากบทพระวรสารไม่ว่าจะเป็นท่านนักบุญมัทธิวบทที่สามข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบเจ็ดท่านนักบุญมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดและ ตลอดจนท่านนักบุญลูกาบทที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบสองก็ได้บันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้ตรงกัน คุณผู้ฟังครับการการทำพิธีล้างด้วยน้ำของจอห์นเป็นการเตรียมตัวเพราะเป็นการกลับใจและแสดงถึงการชำระล้างบาป แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ให้พิธีล้างด้วยเดชะพระจิตพระเยซูเจ้าคือผู้ที่ทำพิธีล้างเดชะพระจิตเจ้า ก็หมายความว่าพระองค์จะส่ง พระจิตเจ้ามาประทับอยู่กับคริสตชนผู้เชื่อทุกคนเพื่อให้เขามีพลังในการดำเนินชีวิตและบอกเล่าเรื่องราวประกาศข่าวดี สิ่งนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่พระเยซูเจ้าเป็นขึ้นมาจากความตายและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ข้าพเจ้าเห็นและเป็นพยานยืนยันว่าท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับงานของจอห์นผู้ทำพิธีล้าง คือการชี้นำให้คนรู้จักพระเยซูผู้เป็นพระผู้ไถ่พระผู้ไถ่ที่พวกเขาตั้งตาคอยรออยู่คุณผู้ฟังครับปัจจุบัน คนเรายังคงตั้งตาคอย ตั้งตาคอยคนที่สามารถให้ความมั่นคงในโลกที่ผันแปรนี้อยู่เพราะฉะนั้น จากบทพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์จึงมอบงานชิ้นใหญ่ให้เราได้ทำงานของเราคือการชี้นำพวกเขาให้รู้จักพระเยซูเจ้ามากยิ่งขึ้นและแสดงให้เห็นว่าพระองค์คือผู้ที่พวกเขาแสวงหาอยู่ พระองค์คือความจริงและชีวิต ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาและทุกวินาทีทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ